ว้าว
ありがとうございます。
อร่อยสดมาก
マジ？น่ากินหอมด้วย อร่อยอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ayatar วันนี้เราอยู่กันที่ไหนอะกะ
อยู่หมู่บ้านแม่อ่ะไม่ใช่น้ำใส
หมู่บ้านน้ำใส เราจะให้ดูความใสของมันนะฮะว่าใสแค่ไหนเอามาเอากล้องมา ใสจนเห็นน้ำ เห็นเหรียญเห็นทุกอย่างใช่ครับ
เอออยากว่ายน้ำอ่ะ
มีเป็ดด้วยนะตรงนู้นใสบ้างกะ
ใสดิ
ใสแค่ไหน ใสมากอะ
ใสมาก
ใสมากมากปะ
ใสมากมากมากなんか普通の水より綺麗みたいな感じじゃない？どうしてわかる？
ทำไม
これは冬は富士山に雪降るでしょ。でそれが今度夏になったら溶けるじゃん。その時になんか大きい石、小さい石、砂を通って流れてくるでしょ。でそれが今度他の川に行く。そしたら今度ここまで届いてくる。だからこんなに水がきれいな。
ซึ่งไอ้น้ำตัวเนี้ยมันกินได้หมดเลยเลย แม่งสะอาดแบบสะอาดมาก
ね
คือในกล้องอ่ะไม่รู้ว่าคุณทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าแต่ว่าคือแบบ เห็นไม่ถึงยันนี่ก็มีเหรียญอีกนะโยนกันเต็มหมด
この下まで
วิ่งแวบวิ่งแวบก็เหรียญ คือเนี่ยเนาะมันเป็นน้ำจากฟูจิเลยเนาะน้ำจากภูเขาบนภูเขาเลยนะ
ฟูจิ一番綺麗でしょ。水は美味しい。
はい、ありがとうございます。700円です。はい、ありがとう。
มีตัวอย่างปลาให้ดูแบบนี้นะเป็นปลาสดปลาดิบเป็นตัวอย่างเลยว่าเนี่ยเอาจันจะเอาปลานี้มาย่างมาให้อะไรกัน
ใช่これどこで取れてるんですか？
あのね、水車小屋があるじゃない、あそこに。その横に生けすがあるの。うん、そっから取ってくる。だから取りたてで美味しい。そうそうそう。
สด
สดจริงอยู่ตรงนั้น
อ๋อ น่ากินนะ ทำปลา มาแล้วนะครับปลา คันเทพที่จับมาจากบ่อตรงไหนนะกะ
あそこの回ってるところの
เดี๋ยวไปดูอ๋อไอ้ที่เมื่อกี้เราไปถ่ายมาที่มันเป็นหมุนๆนะ
横。ใช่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 
คือเราสั่งอันนี้เป็นตัวสุดท้ายเว้ย
ใช่
ตัวสุดท้ายที่เขาจับมาใช่
เออ
แล้วเขาก็ตอนนี้ต้องรอ15 นาทีซึ่งเขาไปจับอยู่ใช่ป่ะเขาก็พูดอยู่เนี่ยว่าไปจับอยู่
15 นาที ใช่ เออ
โหสุดยอดอะ
<laughs>
เนี่ยยังพูดอยู่เนี่ยให้เด็กเขาบอกให้เด็กไปดูตรงนู้นนะ
おらららら、あの人、おじさんいたでしょ。โอ้ยดูสิเยอะ
อ๋อไปจับอยู่สุดยอดอะสดจริงๆอะนะไอ้กันนะแสดงว่าของต้องดีต้องลองชิมแล้ว
すげえ。うん。
โอ้โห สดจริงๆอะ สดมาก
ありがとうございます。
โอ้โห อันนี้สดจริงๆแล้วก็มาเป็นตัวเนี้ยเราจะบาปไหมเนี่ยกินอย่างเงี้ยนะ
กินเลย
<laughs> มา เริ่มจากหมี่มะนาวก่อนเลยหมี่มะนาว ดูฮะเราจะผ่าเนื้อให้ดูทุกคนหิวกันไหม
นิ่มไหม
ดูดิหนังมันน่ากินมากน่าจะกรอบมากอ่ะ โอ้ เนี่ย อันนี้มีก้างนะเอาออกก่อนเราจะกินกันนะครับเนี่ย
อร่อยไหม
เปรี้ยว
めっちゃ綺麗な色ね。
เนอะน้ำคือมันอยู่ในน้ำใสด้วยไงน้ำที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุของน้ำจากฟูจิที่ไหลมาแล้วก็มาผสมกับปลา
うん。うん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 。
มันน่าจะโคตรอร่อยอะเนาะ
うん。
อร่อยสดมาก
マジ
คือผมเป็นคนที่ชอบกินปลาอย่างเงี้ย
あ、そうだよね。
มันไม่ได้หาได้ง่ายๆไงใช่ป่ะ
ใช่ยากนั่นเนี้ย
ให้ดูอีกครั้งครับให้ดูอีกครั้งครับ ให้ดูอีกครั้งครับ เพื่อความยั่วของทุกคนนะ สุดยอด จังหวัดนี้นะครับ จังหวัดยามานาชิเนี่ยจะดังเรื่องของข้าวโพดใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวโพดอร่อยเนาะ
นี่ซื้อข้าวโพดไปฝากพ่อแม่กันนะ
เอาอันไหนดีอ่ะอันนี้เหรอ
อันไหนก็ได้เลือกเลย
これ
ไหนหยิบออกมาดูดิ อ๋อสดนะ
สด
น่าจะหวานนะเพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่นะ
น่าจะหวาน ดูข้างในมี
ดูข้างในได้เลยเหรอ
อ่าไม่เห็นไม่เชื่อ
อืม
ダメだ
อ๋อมีหลายชั้นเนี่ย
ダメダメ
อ้าว
ごめんごめん
จะโชว์แต่หน้าแตกเลย
甘っ。
หวานปะใช่เหรอกินมั่งขอกินมั่ง
超甘い。だって
อืม
甘くない？
หวานจริง
やばい、これ超うまい。
อืมมันอร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ไม่ได้เวอร์เนาะ อันไหนอร่อยพูดอร่อยจริงอันไหนไม่อร่อยพูดไม่อร่อยนะ
ใช่
อืมอร่อยจริงอันนี้
อันนี้อร่อยจริงอ่ะ
มันหวานหวาน
砂糖入れてるみたい。ね。นี่กินนะนะ
เป็นไง ไหนลองกินดิเมื่อกี้ทำมาน่ากินมากเลยนะ
น่ากินหอมด้วย อะกะ อร่อยอ่ะ
ใช่เหรอดูซอสเขาทาซอสมาเหนียวเหนียวหนึบหนึบน่ากินเนาะ
อืม
อืมซอสหวานมากหวานเค็ม
เออ
ลงตัวมากกับโมจิ
餅
อืมอร่อยมาก
多分それ手作りだね、餅も。
อืม
ね。
อาจจะปั้นด้วยมือนะเพราะว่ามันรสชาติเยี่ยมเลยอ่ะ
うん。
อันนี้ไม่ได้ อร่อยอะอร่อยอ่ะ
<laughs>
เหมาเลยไหม
กินเลย เร็ว
บอกว่ากินเลยแต่ว่าหน้าตาแบบอย่ากินนะอย่ากินนะแต่ไม่สนเว้ย ไปดีกว่า อันนี้เขาล้างให้แบบนี้เลยนะครับคือปล่อยไว้แบบในน้ำอย่างนี้เลย ดูนะฮะห้ามจับนะครับ คงจะแบบ สุด น่าจะสุดจะทนแล้วป่ะแบบว่าจับอยู่ได้อะไรเงี้ยแบบคนที่กังโกเกเกิดชอบจับ
そうจับจับนะねเออあこうどうかなとか
นักท่องเที่ยวเงี้ย ก็เลยแบบว่าเขียนรูปมือไว้เลยห้ามจับ
ห้ามจับ เออ ก็みんなわかるよね。
<laughs>
絵は。
แล้วก็เห็นไหม แบบประมาณแบบบ้านพวกเนี้ยเขาต้องรวยมากเลยป่ะ
อ๋อ
อยู่แบบว่า ติดกับสถานที่ท่องเที่ยวเลยแล้วบ้านหลังนึงนี่ คือ
そうだね。
แบบเขาน่าจะแบบเปิดร้านอาหารหรืออะไรได้เลยเนาะ
うん。
เพราะว่าตอนนี้คนมันยังไม่เยอะจริงแต่ว่าหลังโควิดหมดอะ
うん。
แล้วเขามาเที่ยวกันอะน่าจะเยอะนะพูดถึงนะ
เยอะ
รวยอะน่าจะมีเงินอยู่อะพวกร้านอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
จริงๆน้ำในป่าเนี่ยเขาให้กินได้นะครับคือสามารถตักดื่มได้เหรอใช่ป่ะ กินได้ใช่ไหมนะแต่ว่าเขาไม่กินกันเพราะว่า จะเป็นโคโรนาใช่ป่ะ
เออ
สุดยอดนะ
ล้างมือได้ไหม
ล้างมันน่าจะได้ป่ะ ใช่เขาให้ล้างมือได้เหรอ
โอ้ เย็น
เย็นเหรอไหนขอลองมั้ง โอ้โห เหมือนน้ำในตู้เย็นอะจริงๆความรู้สึกอย่างนั้นเลย
เย็น มันเย็น
เย็นมาก
โอ้
แต่น้ำใสมาก
ย
มันจะดูน่ารักอะมันดูน่าแขยะแขยงไหม
どうしてみんなで一緒にいるかな。
เออมันไม่แบบตรงนั้นมันมีแบบน้ำไหลมาอย่างเงี้ยไอ้กะ
อ๋อ
แล้วแบบว่าเฮ้ยมาแบบเหมือนจากุชชี่ไงจากุชชี่นวดสปา
新しい
น่าจะเป็นอย่างนั้นก็น่าจะใช่นะ
ジャグジスパ。
ไม่ก็แบบว่ามันมีหลังคาไงก็แบบว่าเฮ้ยตรงนี้มันมืดนะ
あ
มันไว้สำหรับนอน
危なくないよね
เออใช่ใช่ปลานะ
เออเออเออ
ไปหาที่หลบใช่ป่ะ เมื่อกี้เราได้คุยกับเจ้าของร้านที่เราไปกิน อะไรนะโมจิ
団子
ดังโกะเออ ไปกินดังโกะเมื่อกี้นะครับเขาก็คือเขาถามนะว่าผมอะ เขาเห็นผมพูดภาษาไทยไงเขาก็นึกว่าเอ้ยคนเพราะว่าตอนนี้มีแต่นักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่น
เออ
คนไทยไม่มีเลย
อืม
แล้วคนต่างชาติก็ไม่มีเขาสงสัยว่าแบบเออทำไมผมพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยถามไงว่าเออคนเป็นคนประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็บอกว่าคนไทยคือคนไทยอะมาเที่ยวที่นี่เยอะอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยร้านเขาอะ ไม่ค่อยที่จะคือขายไม่ดีเลย
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีไงจนเขามาบอกว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยมันแย่มาก
อืม
คือขายอะไรก็ขายไม่ออกเหมือนนักท่องเที่ยวไม่มีอะก็ยังไงก็ถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่ก็ให้นักท่องเที่ยวไทยนะ
เออ
ไปอุดหนุนร้านเมื่อกี้นะ
ใช่
อร่อยมาก
อร่อย
เยี่ยมคือ ไอเนี้ยอร่อยมากเลยไอดังโกะอร่อยมากไออย่างอื่นไม่ได้กินนะลองไปกินกันเองลองไปกินกันเองนะ <laughs> โอเคก็วันนี้ก็ไปก่อนนะ
はい
ยังไงถ้าชอบก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วก็นะครับ ใครที่มาญี่ปุ่นเนี่ยอย่าโยนเหรียญลงไปนะครับเขาไม่ให้โยนเหรียญเพราะว่าอันนี้แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมถึงโยนกันนะ
ไม่ใช่โยนไม่ได้
โยนไม่ได้ไง
ห้ามโยน
ห้ามโยนเลยใช่ไหมแล้วทำไมถึงโยนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็外国人ไม่รู้อ่ะโยน
ชอบโยน
ใช่